โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมกลับมาอยู่ในเกมเอ่อ Bus Simulator เนาะ <laughs> กำลังนึกอยู่ว่า มัน bus หรือมัน truck จริงๆก็เล่นสองเกมนะครับ ก็จะมี truck ด้วยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะเอาคลิป truck มาลงด้วยนะครับผมเพิ่งหัดเล่นเหมือนกันเนาะโอเคนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ได้รถใหม่มาแล้วนะครับผมรถใหม่รถทัวร์ใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวอันดับแรกก่อน เดี๋ยวเราจะไป เอ่อซื้อของก่อนซื้อของมาตกแต่งนะครับผมจริงๆมีสามคันนะแต่ว่า เราทำมาสองคัน ก่อนนะครับผมอันดับแรก รถคันนี้มี Wi-Fi กับทีวีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน skin หน่อยนะครับ ให้มันเข้ากันนี่เลยนะครับลายนี้ จัดไปนะครับผม มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เอาล้อไหมล้อ ล้อ จริงๆแม็กมันก็ ถามว่ามีผลอะไรไหมมันก็ไม่มีนะ เออมันมันก็ไม่มีอะไรนะ เออโอ้โหเฮียหมื่นหนึ่งเลยเหรอ แพงจัง อันนี้ห้าพัน เออซื้อไปเถอะ ไม่หมื่นหนึ่ง แล้วก็ ยางนะครับผมยางก็จะเป็นตัวนี้ นะครับแปดพันสาม โอ้โห รวย <laughs> ช่วงนี้รวยนะครับผมเออเรายังไม่ได้ติดเบาะใหม่นะครับผมเดี๋ยว ติดป้ายหน่อยนี่ป้ายด้านบนเลย ห้าพันห้านะครับผมติดด้านล่างได้ไหม ติดไปเลยรวยครับรวย เบาะนะครับผมเป็นสีขาว ตึม แปดพันสามนะครับผมโอ้ แตรไหม เอ้ย เอานี้ดีกว่า เออไปเดี๋ยวเราไปขับรถกันนะครับผม ขับรถกัน โอเค ก๊อฟก็ยังอยู่สายเดิมนะเพราะว่าก๊อฟยังไม่ได้ซื้อใหม่นะเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าก่อนเดี๋ยวก๊อฟจะซื้อใหม่นะครับ ไป เราจะไปกับคันนี้นี่ ไป ไปที่เดิม เอ่อ โอ๊กแลนด์นะครับผม ไป เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับผมค่าน้ำมันสองร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ไป วันนี้ก็ อยู่ในช่วงจำหน่ายตั๋วนะครับผมตั๋วเราอยู่ที่ราคาสามสิบสามบาทนะครับโอ้โหวิ่งรอบหนึ่งก็แบบ กำไรไม่มีเลย <laughs> เออกำไรไม่มีเลยแต่ถ้าใครอยาก เขาเรียกอะไรนะอยากแบบไม่ต้องรอนะครับก็ดูโฆษณาเอานะครับ หรือว่าเสียเป็นทองเอาก็ได้เนาะแต่ของก๊อฟสำหรับก๊อฟไม่นะครับผมไม่ละไม่ รอดีกว่านะครับนี่สามนาทีรอโคตรนานเลย เออ skip ดีกว่านะครับผม โอ้โหสี่สิบเจ็ดคนไป พร้อมแล้ว Let's go โอเคตอนนี้เราเป็นช่วงเช้านะครับผม เดี๋ยว ก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรเอาเบาะลงนิดนึง นะครับผมแล้วก็เงยหน้าหน่อย โอเค นะครับ ต่อไปนี้เราจะเปิดเพลงไปด้วย เปิดเพลงนี้ เออ โอเค เบาเสียงหน่อย โอเค สตาร์ทรถครับ กูจะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเราเบาๆหน่อยแล้วกันนะโอเค นะครับผมเพื่อความอารมณ์ดี เอาให้เช็คไฟเลี้ยว โอเค ไป เอ้ย ไอ้ยก๊อฟก็ต้องปรับบ่อยอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เออเป็นไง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 ฝีมือ ชวาก
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
โอ้โห
Please take your seats.
รถโคตรสวย กด skip ไปเลย เพื่อความเร็ว โอ้
Let's get started. Drive safe.
ไป เฮ้ยเกือบชน โอ้ มาแล้วจ้า เราต้องออกถนนใหญ่อะ ตีไฟเลี้ยวนิดนึง วันนี้หมอกลงครับผม เดี๋ยวเราล็อกความเร็วไว้ก่อน รถคันนี้ไม่ได้เร็วมากนะครับผม เดี๋ยวพอดีก็ซื้อไว้คันหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเอารีวิวคันนี้ไปก่อน โอ้โห ไปต่อครับผม ไฟแดงเราอย่าผ่านะ เสียเสียตังค์นะ บินมาถึงบ้านนะครับผม โอเค อ่าไฟเขียวแล้วใช่ป่ะ มันฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย หมอกมันลงเนี่ย ว้าว อันนี้วิ่งเจ็ดร้อยกิโลเลยนะ คือแบบไกลมากเลยนะ อ่า โดดแล้ว ยี่สิบแปด เนี่ยพอมันไฟเขียวเนี่ย มันคือมันแป๊บเดียวเองนะ ไฟแดงอย่างนาน ไม่เข้าใจเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ว้าว กำลังไปได้ดี โอเค รถซ้ายไม่มี อ๋อ มี มีรถหลังอยู่นะครับ ตีไฟเลี้ยวไว้ ให้เขาเลี้ยวซ้ายไป โอเค ออกซ้าย โอเค เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เราจะแวะ เอ่อ ทานข้าวนะครับผม ให้กับลูกทัวร์รอทานข้าวกัน เดี๋ยวเราเร่งความเร็วนิดนึงนะครับ เป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราวิ่งซ้ายไว้ เราวิ่งซ้ายไว้ จะชนไหมเนี่ย ให้ออก ออกซ้ายอีกหน่อยหนึ่ง อีกเลนหนึ่งดีกว่า ว้าย เดี๋ยว พวงมาลัยของฉัน โอ้เกือบชน ชนนี่ไม่ได้เลยนะ เสียหายหลายแสน โอ้ โอเค ที่ทานข้าวอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวลดความเร็วนิดนึง ฝนตกจนได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเลี้ยวออกขวานะครับผม เข้ากับแมคโดนัลล์ <laughs> W โนโนเหรอเออใจเย็นนะ
Dear passengers, our driver announced a thirty minute break. Please your seats at the end of your break.
อ่า สุดยอดไปเลย
Dear passengers, our bus will continue its trip in five minutes. Please take your seats.
โอเค ถอยหน่อย ขวาซ้ายไม่มีรถนะ ไปไป ไฟฉุกเฉินครับ ไป ตีไฟซ้ายไว้ ซ้ายมีรถไหม รถกำลังจะมาเราไปก่อนได้ โอเค เราวิ่งซ้ายไว้นะครับ วิ่งซ้าย วิ่งซ้ายกรอบขึ้น จะวิ่งขวาอย่างเดียวเลย โอเค ฝนหยุดแล้ว เราทำยังไงก็ได้ให้ด้านซ้ายมือที่เป็นรูปยิ้มนะครับผม ให้มันเต็มร้อยตลอดเลย เดี๋ยวตรงนี้ลดความเร็วนิดนึง โย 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 รอบนี้เราฟังเพลงด้วย หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สวยงาม หกสิบห้าไป ตามตูดหน่อย โอ้โหรถรถทัวร์เยอะมากสายนี้ เจ็ดสิบไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุดโค้งจะหลุดโค้ง ซ้ายค่อยๆซ้ายไป โอเค ย่อขวาหน่อย โอเคเร่งเร่ง ไปครับผม เราเร่งแล้วนะเราเร่ง แซงขวาครับผม แซงขวาบ้านเขาผิดกฎหมายนะจำไว้ ไม่ดี โอเค ไม่เติมนะไม่เติมน้ำมัน เพราะเราเสียอยู่แล้วนะครับผมเราเลยไม่เติมเพิ่ม น้ำมันเราพอ รถด่วนรถด่วนอันนี้รถด่วนเลย แหม ตอนนี้วิ่งเป็นร้อยแล้ว กูต้องเล่นทุกอย่างเลยปะเนี่ย มี bus simulator แล้วแล้วก็มี truck simulator ต้องเล่นอะไรอีก อย่าบอก train simulator นะ <laughs> แซงหน่อยแซงหน่อย จริงๆเราตรงนี้ต้องเราต้องผ่อนเหลือร้อยหนึ่ง โค้งหักศอกนะตรงนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวชนเราประกบกับรถด้วยนะครับ โอ้ยเราไปมากระตุกจังเลย เราไม่ได้ปิดเครื่องมาประมาณเป็นเดือนแล้ว <laughs> โทรศัพท์ เอ้ย อ่าดูดูดูการขับรถด้วย เป็นไง ธรรมดาที่ไหน ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งกระแป๋งละทางน้ำมัน เฮ้ย ลืมเลี้ยว โย รถเยอะมาก เดี๋ยวเราจะลงทางด่วนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห คันหน้าช้า ช้ารถตู้วิ่งช้าเอ้ย เราตีขวาครับ ออกขวา เราจะเลี้ยวลงแล้ว ช้าช้าช้า เดี๋ยวนี้ชน รถเรายาวกว่าเดิมนะ ทำไมมันมีแต่เพลงเดียววะ เรามองไม่เห็นไฟ เฮ้ยมันมีแต่เพลงเดียวอ่ะ โอ้ยชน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  เกือบไป เกือบไป จะถึงแล้ว เข้าเมืองแล้ว เราโดนไฟแดงไปรอบหนึ่ง โอ้โห มีคนบีบแตรด้วย ใจเย็นนะวัยรุ่น เราต้องเลี้ยวซ้าย
Turn right.
เราต้องรอ
You have reached your destination.
ไม่ชนนะ เออ กูจะชนตรงนี้แหละ <laughs> ไอ้ยิบหาย เกือบไปแล้วครับ ถึงแล้ว เต็มร้อยทุกคน เฮ้ย เลยเลยเลย
Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
โอ้ โห จบ แล้ว
Thank you for traveling with us.
นี่ได้พันห้า โดนไปยี่สิบแปด ผ่านไฟแดงนะครับผม คือเอาง่ายๆนะ ถ้าเราอยากได้คูณสองใช่ป่ะ เราก็กดดูโฆษณานะครับผม จาก สามพัน แล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะ เออ มันก็จะเยอะขึ้นหน่อยนึงนะครับ รอบละ หกพัน ถือว่า very good โอเค ก็ไว้รอบหน้าเดี๋ยวก็จะมาขับ Mercedes-Benz สี่ศูนย์สาม กันนะครับผม โอ้ เราแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกัน